สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้มาชมเหรียญหยดน้ำปี39ที่ท่านอาจารย์นองเสกนะครับยังทันท่านอาจารย์นองนะครับสภาพสวยผิวลุ้งนะครับเหรียญนี้สวยมากๆนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูไปด้วยกันนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งออกจากซิลมาเลยนะครับ นี่นะครับ ทำไมถึงเรียกเหรียญหยดน้ำนะครับเพราะเนี่ยนะฮะความโค้งที่เป็นเหมือนน้ำหยดลงมาทีละหยดเนี่ยนะครับก็เลยเรียกเหรียญหยดน้ำนะครับ ที่ดังๆก็จะมีปี22นะครับแต่เหรียญนี้ก็ทันท่านอาจารย์นองนะครับสร้างในปี39นะครับด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เขียนว่าอาจารย์ทิมนะเนี่ยนะพ.ศ. 2539ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมพลิกผิดนะฮะด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ เนี่ยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับ แล้วก็มีคาถานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเป็นรูปหลวงพ่อทวดนะครับอยู่ในรูปหยดน้ำเหรียญหยดน้ำเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของเหรียญสักนิดนึงนะครับเริ่มจากหูเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ ห่วงก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยนะครับ ด้านหลังก็ เจาะปิ้นมาตั้งคมๆอย่างเงี้ยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าที่เป็นหน้าของหลวงพ่อนะครับ ดูตรงฟอนต์ก่อนก็ได้นะครับ เนี่ยนะฮะ ฟอนต์ก็ประมาณนี้เนาะ หน้าหลวงพ่อนะครับเห็นไหมฮะเม็ดตาชัดสวยงามนะฮะ บล็อกชัดนะฮะ นี่เส้นคอ ขึ้นเป็นเส้นๆเลยนะครับเห็นไหมสวยนะ ปั๊มได้สวยนะครับรุ่นนี้นะ ตรงนี้ก็จะเขียนว่าหลวง เนี่ยนะครับ พ่อทวดนะครับ วัดช้างให้นะครับ นี่นะฮะด้านหน้าก็เป็นประมาณนี้นะ ถ้าหาปี22ไม่ได้ทันใช้ก็ใช้ปี39ที่ท่านอาจารย์นองเสกนี่ก็คงโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ เนี่ยนะฮะ สวยงามนะครับ ดูฮะเม็ดตาท่านอาจารย์ทิมก้อนเห็นไหม คมชัดดูครับ ความคมของการแกะบล็อกนะฮะดูบนเศียรเห็นไหมฮะ บนศีรษะของอาจารย์ทิมเห็นไหมเป็นเส้นแตกกระจายสวยงามมากนะครับ ดูฮะเม็ดตรงเม็ดตา นะชัดเจนนะครับ นี่มีลูกกระเดือกใหญ่เลยนะฮะ นี่นะฮะเขียนว่า อาจารย์ทิมนะครับ ธรรมัมทโรนะฮะพศ นี่นะครับปี39นะครับ ท่านอาจารย์นองน่าจะละสังขารปี42นะครับปี39ก็ยังทันอาจารย์อยู่นะครับ นี่นะ เส้นเสี้ยนต่างๆเยอะนะเท่าที่ผมสังเกตนะเพื่อนดูเห็นไหมฮะ ข้างหูนี่เห็นชัดเลยนะเป็นเสี้ยนเสี้ยน คมๆ ขนแมวสวยๆนะฮะ เนี่ยนะฮะ คมชัดมากดูเม็ดตาครับชัดแจ๋วเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูขอบตัดสักนิดนะครับว่าเป็นประมาณไหน ขอบเป็นแบบตัดฉีกนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ตัดฉีกครึ่งนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นเทคโนโลยีประมาณยุคนั้นอยู่นะ เนี่ยนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมฮะ ตัดฉีกครึ่งหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ตัดนะฮะแล้วก็หักตรงนี้นะ โอเคเดี๋ยวอีกข้างหนึ่งครับเหมือนกันนะฮะเห็นไหมฮะครึ่งหนึ่งนะครับตรงนี้ตัดขาดไปแล้วก็ ตรงนี้ฉีกออกนะครับเนี่ย นะครับเพื่อนเห็นไหม เนี่ยนะครับ ตัดไม่ขาดทีเดียวนะสำหรับปี39หยดน้ำอันนี้นะครับ น่าใช้นะครับสวยนะเป็นหยดน้ำอีกรุ่นหนึ่งที่สวยเลยนะครับแล้วก็ยังทันอาจารย์นองอยู่นะครับ ดูครับสวยงามมากเลย ลองหามาใช้นะครับหลวงพ่อทวดดีทุกรุ่นนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆถ้าเจอก็ลองมาใช้ติดตัวนะครับเป็นพานที่อันตรายที่ว่า ป้องกันไม่ต้องเจอกับสิ่งอันตรายเลยนะครับแขวนแล้วดีเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ นะฮะสวัสดีครับ